วันนี้ก่อนเข้ารับชมการแข่งบาคุกันโดยกฎของญี่ปุ่นในการเล่น 3-4 คนกัน เราจะมาแนะนำกฎง่ายๆที่ผู้เล่นควรรู้ อย่างแรกที่ผู้เล่นจะต้องมีบาคุกัน 4 ตัวธาตุอะไรก็ได้ gauge card 4 ใบ ซึ่ง gauge card นั้นก็จะมี 3 ประเภท gauge card สีเงิน สีทองแดงและก็สีทอง ซึ่งผู้เล่นจะต้องมีอย่างละ1สี ส่วน gauge card ใบที่สีนั้นเราอนุญาตให้ใช้สีอะไรก็ได้ ส่วน Ability นั้นผู้เล่นก็ต้องมี 4-6 ใบ Ability นั้นจะแบ่งออกเป็น 3 สี สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ผู้เล่นนั้นจะต้องเลือกมาสีละ 2 ใบเพื่อใช้ในการเล่น กฎการแพ้ชนะนั้นคือถ้าหากผู้เล่นคนได้เก็บ gauge card ได้ 4 ใบก่อน ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ ซึ่งวิธีเก็บ gauge card จะมีหลายวิธีที่นิยมที่สุดนั้นจะมีอยู่ 2 วิธี วิธีแรกคือทำการต่อสู้เพื่อแย่งมา การต่อสู้นั้นจะเริ่มก็ต่อเมื่อมีบาคุกันของผู้เล่น 2 คนยืนบน gauge card เดียวกัน ฝ่ายที่ชนะก็จะได้รับ gauge card ไป วิธีที่ 2 คือการ double stand เป็นการที่บาคุกันของผู้เล่น 1 คนยืนบน gauge card ใบเดียวกัน 2 ตัว เจ้าของบาคุกัน 2 ตัวนั้น ก็จะสามารถรับ gauge card ได้ทันที โดยไม่ต้องทำการต่อสู้ ซึ่งผมก็ได้อธิบายวิธีเล่นเบื้องต้นไปแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย
เกตการ์ดเซ็ต
เดี๋ยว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 ดูค่านะ
ขึ้นเลย
stand เฮลิออส
มาคุสุ เซฟิรอสเฮลิออสมาร์คทูปอกเอาแล้วนะ ต่อไปตาพี่ต่อครับ
เซตครับ ครับ
ตาผมนะ
ครับผมว้าว
ผมขอยังไม่เซตอะไรแล้วกันชุด
อือหือ
โอเคปอกเอา
โอกันชุด
การ open ครับ เป็นแฟร์อารีนา
น้ำเฮ้ยดิมืด80ลม100ผมเป็น620
620
620
ของพี่หมูค่าพลังเท่าไหร่อ่ะ
530
เป็น
610
610
น้อยก็ผม10
610กับ520 620
โอเคยอม
โอเคครับผม
แต่ก็ใช้ ability ไปนี้เลย
หลังจากจบการต่อสู้การ์ดใบนี้จะทำให้ฝ่ายที่มีพลังน้อยกว่ากลายเป็นผู้ชนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ตัวไม่ได้ใช้เหรอพี่
ไม่ได้กลัวไม่ได้ใช้เปิดก่อนได้เปรียบ
ในขณะนั้นนะครับ มีการขัดแข้งกับขากันแล้วนะ
ไอเราก็นึกว่าจะให้เรา
โอ้เวอร์เลย <laughs> จากยิ้มยิ้มอยู่เวอร์เลย
ต่อไป turn ของพี่
ใช่
ปุ๊ก
เฮลิออสไปแล้ว เรามี double เฮลิออส
แต่เขาเป็นธาตุน้ำอ่ะ การไว้
ใจหาย
พี่ฟุกอย่าทำอย่างนั้นอีกนะ
ใจหายเลย
น่ากลัวมากเลย
มันไหลไปเลยอะ
บอกกันเซ็ตครับบอกกันชุด อ่ะ
ใช้ไปแล้ว
กบ600นั่นแน่
ดูในคลิปแล้วใช่ไหม
ได้ใช่ไหม
ไอ้กบ 600นั่นแน่
ตัวเดิมตัวเดิม ตัวเดิมเลย
ไอตัวนี้คือ
ใช่เลย
ไปเลย
โอกาส
กัดยาว
เบากันชูด
นี่ มันรอดไปได้ไงวะเนี่ยที่นี่
double เลยครับ double ก็คือได้
พูดอะไรออกมา
นั่นไงพูดปุ๊บได้ครับ
ต่อไปดาวผมนะ
ไอตัวคนใช้มือนี่แม่นจริงเลย
เบากันชูด โอเค
เก็บด้วยเลย
ฝั่งก๊อตนะครับจะได้เกตการ์ดมาใบหนึ่ง
แต่พลังเยอะนะ240นะมืดเลย โดนไปนี่ร้องอ่ะ
อ่ะ
เอาสิพี่ไม่มีอะไรให้ขโมยอยู่แล้วสิ
พี่หมู
ขโมยสเปซ
ผมขอไปนั่นหน่อย
ขโมย
หลังจากมีการวาง gauge card บนสนาม เราสามารถนำบาคุกันทั้งหมดกลับเข้ากอง จากนั้นเราสามารถนำ ability 1ใบในกองทิ้งคู่แข่งขึ้นมือได้
เอาอีกแล้วสองสเปซอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ผมขอไปนั่นหน่อย
แม่นจริง
ของใครก็ไม่รู้
ขอเกตการเซ็ตครับ จะไล่ไหมครับ
ไม่ไล่ไม่ไล่
โอเคเบากันเซ็ตครับ3 2 1เบากันชุดโอเค ขออนุญาตเก็บหมดนะครับเพราะว่าออกหมดแล้ว เอ๊ะชุดหมดแล้ว
โอ้โห
นิดเดียวเอง
เซรีน
เร็วลื่นเลย
ทำไมเจ้าก้มลงกับพื้นล่ะ
โอเคสแตน
น่ะ
น่า
พี่แล้วพี่ก็มา
อย่า double ต้องบังทางไว้
พี่เอาไอ้จะงอยพี่ออกไปเลยนะ
เฮ้ยเขาจะเก็บ double อีกแล้วต้องย้ายแล้วแมกเนติกย้ายแล้ว
อย่า เบากันชุด
พี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าทำอย่างนั้น
ลงครับ
ทำไมวะ
ติดหักติดจะงอยดาโก้
เก็บกลับขึ้นมือนะเก็บกลับขึ้นมือก่อน
ไง
โอเค อ่ะ ผมใช้แล้วไว้นี่
อันนี้การยึดใช่ไหม
ใช่ครับการยึด
การยึด
ยังไม่ใช้ครับตอนนี้
ไม่ใช้เปิดนะ
ขอให้เปิดเกจการ์ดก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้อะไร
ของ
บอกว่าไง
ของใครเนี่ย
ถ้าฝั่งผมมีเกจการ์ดน้อยกว่า ตัวที่ยืนของผมจะพลังเพิ่มอีก200
มีใบหนึ่งเท่ากัน
ไม่จะเท่ากัน
มีใบหนึ่งเท่ากันเทคไม่ติดโอเค
โอเคสเปซรู้สเปซ พลังน้อยใช้ก่อน
งั้นผมขอใช้ไอ้ตะคมอยวอเทคจะเพิ่มเป็น200ถ้ามีดาโคในสนาม
อ๋อ
ก็เป็น406เอ้ย660
แต่ถ้าพี่เพิ่มไปนี่ลงสเปซมาชิบหายเลยนะ
พี่ก็คิดอยู่
ให้รอสเปซก็ยังดีไงเอาเวตี้รอสเปซคุ้มนะ
เก็บไปสองแล้วด้วย
เก็บไป2สเปซเนี่ย
เฮีย double splash
โอเค
บอกว่า
ใช้ระหว่างการต่อสู้บาคุกันของคุณมีที
น้อยที่สุด
พลังน้อยที่สุด
จะบวกตามใบ
3บวก 150
สาม บวก 150
150
150
ใช่ครับที่ชนะก่อน
เออใช่
นั่น
แล้วก็
ว่า
ได้สเปซ
ก็เลยผมก็แปะเลย
เอา
splash มา
โอเคโอเคเก็บ
สเปซโอเค
แปะเลย
โอเคจบจบ
ไปแล้วหนึ่ง splash
เหลือเกรนกับเลสเหลือเกรนกับดารักสมองพวง
ขอสอดใต้ตูด การ์ดไงวะอันนี้
อ่า
มีโค้งไปที่ไหน
ถ้าผมรู้ว่ามันขาดได้ผมจะขออนุญาตไม่แตะ เกโดคาโตะ
ผมรี
โอเคพอครับ
ดูการชุด
เพราะว่าค่าพลังตอนนี้ผมไป850
เอ้าเลิกเล่นแล้วตัวนี้สนใจ
เอ้า
ล้มทุกดอก
จบ
ติดหงอน
วางผิดด้าน
ติดหงอนเฉย
จบเลย
ติด
ใจเย็นและฟังฉันสักหน่อย
ครับผมฟังพี่
มันนี่เลย
Magnetic Action
หลังจากคู่แข่งทำการ shoot บาคุกัน เราสามารถย้ายบาคุกันตัวนั้นไปที่ gauge การ์ดบนสนามใบไหนก็ได้
Magnetic เหรอครับ reject
โอเค
หลังจากคู่แข่งใช้งาน Ability การ์ดใบนี้สามารถยกเลิกผลของ Ability ใบนั้นได้
พี่ทำไมพี่ชอบโยกผมไปไหนตอนไหนจังเลย
ตาผมแล้วเนาะ
ใช่
เบากันเซตครับ
โอ้โห
เบากันชุด
และการ์ดเงินด้วยนะ มันไม่
ทำไมไม่ทักมาได้กู
ตรงนั้นมันไม่มีอะไร
พื้นที่มันน้อยไงอันนี้ไอ้ตรงนี้มันบังหมดแล้วไง
ลี ไม่ที่จริงอะผมจะมาตรงนี้แต่มันตัด
พี่ปี กพี่โคตรเกะกะเลยปีกเฮลิออสพี่อะ
ตามนั้นแหละ อ่ะตีกันซะพี่
เออตอนนี้
พี่ใช้แล้ว
ไม่ใช้
เกะการ์ดผมแล้วนะ
เกตการ์ดโอเพน
เปิดนะ
ไปเลย
พี่
บวกพลังปกติ
โอ้ยมือ 200
ได้
เมื่อ200กับน้ำอีก200
โอ้ผมน้อยกว่า10ผมใช้บวกอีก120
แล้วก็โดการ์ดของชาวบ้านหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
เฮ้ยเดี๋ยวการเรา
การเราเอาการ์ดคือ
เอา เหรอเอาการ์ดเรากลับขึ้นมือ
เอาอีกแล้วเหรอไอ้ magnetic นั่นอีกแล้วเหรอ
การสามัญไง
สามารถประจำบ้าน
ของผมตัวบวกพลังให้ของผมเป็น840
ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
โอเคอ่ะแตกไป
โอเคครับผม
และเป็นฝั่งของพี่ฟุกนะครับจะได้เกตการ์ดหนึ่งใบ เลยนิวเทปมาแล้วนะ
โอเคสแตน
เซต หยิบจะหยิบอะไรไหม
มุมนู้นชูดยากไหมนี่กับบังนี่กับบัง
แต่ตัวแม่งกินเวมาทั้งนั้นเลยตัวเบลเลอร์เลยแต่
ถ้าไม่เซตการนี้ไม่มีที่วางแล้วอะ
เดี๋ยวนะถ้าอันนั้นก็จะเป็น
โอเคผมเกตการ์ดเซ็ต
เหลือเป็นสามแยกให้เล่น
เอากันชุด เอา
แล้วไปติดอะไรตรงนั้น
ให้กูหน่อยก็ได้นะเกรนจ๋า ให้กูหน่อยก็ได้นะเกรน ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้กู
ไม่ลง
ยัง
อย่า พี่หมูอย่ามาตรงนี้พี่
น่ากลัวมาก
ไหน ไปลองเลซินน้อยหน่อยสิ
อย่ามาหาดารักคู่นี้เลย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
นั่นแหละ
ไม่ถึงไม่ถึง
อย่ามาหาดารักคู่นี้เลย
ครับผม
เฮ้ย
มีอะไรวะ
ปกติ
กูมีอะไรช่วยได้บ้างวะ ไม่มีอ่ะพี่แย้ไปไหนมา
พี่ฟุกดูนี่ผมเกือบจะทำอย่างนี้แล้ว
แป๊บนึง
ผมเกือบจะทำอย่างนี้แล้ว
ย้ายลูซิเฟอร์ไป
นักโยก
ใบนี้
พี่มีไอดอลเป็นโรนัลโดเนี่ยโยกบ่อยอย่างเลย
โอเคเป็นการเบเตอร์
ย้ายใบนี้ เปิดแล้วนะ
เอาเลยครับพี่ เอาเลยครับพี่จะทำอะไรพี่ทำ
โอ้มืดบอกเยอะจังวะ มืด 107
พี่แต่ค่าพลังผม
มืด 170
<laughs> พี่ค่าพลังผม27 พี่จะบ้าหรือ440ของพี่เท่าไหร่นะ
มืด170 600 ใช้อะไรไหมครับ
67 ใช้ดีพี่ต่อยลูซิเฟอร์ผมแล้วอะ มอเตอร์พาวเวอร์บูทบวก250ครับ
ระหว่างการต่อสู้และบาคุกันของคู่ต่อสู้มีมากกว่าคุณ 150 ขึ้นไป บาคุกันของคุณจะได้รับพลังเพิ่มขึ้นตามธาตุของการ์ดใบนี้
ใช่ไหม
สองเออใช่สอง
ใช่
อ๋อมันต่างกันในนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
มันต่างใช้ได้ บวกกับ250ของผมเป็น690
โอ้20วะ ปล่อยอะ
ขอบคุณมากครับพี่
ใครชนะ
ชนะ
ไม่นะ
กี่ใบแล้วสามพอ
3แล้วพี่
โอ้
ไม่นะเขาล้านวันแล้วว่ะ
ก็อันนี้ใช่
แต่เราไม่ยอมหรอก
นะครับ
ทำไมวะ
จะมาสู้กันนี่เหรอ
ไม่ผมจะมาตรงนี้แต่มันไปตรงนั้นอีกแล้ว
โอเคแต่รอบหน้าต้องเปลี่ยนตัวอื่นมาเล่นแล้ว เดี๋ยวมีแต่คนจำได้
ตัวเนี้ยแม่น
ไปดีกว่า
อ่ะตามผมนะ ชูด last one
อ้าวครับยัง
เอาไปเอาไป
last one ครับ
เอาไป
เซฟขออนุญาตใช้สตีลลิ่งครับขอยืมหน่อยนะ
ไม่นะการของฉัน โอเค restock เพราะว่าออกมาครบแล้ว
มาฟังชุด
โอเค
ไม่ว่าลงผิดการ์ดเป็น battle เฉยเลย
บวกพลังมืด150พลังลบ50ของผมเป็น650
ความสามารถพิเศษของเกตการ์ดใบนี้ จะทำให้บาคุกันที่มีพลังรวมต่ำที่สุดเป็นผู้ชนะในการต่อสู้
530บวกเท่าไหร่นะ
530
บวก150
680
680
อ๋อพลังน้อยสุดชนะการต่อสู้ครับเหตุการณ์นี้
ใบนี้นะ
ใช่
แตกแตกแตก
แต่นะ
เอาไปแล้ว
ผมรอไปเลยผมวางกับดักไว้นานแล้ว
แล้วผมก็รอไอ้น้องรูไอ้รูผมเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะหยุด ออกให้กูได้แล้ว
เฮ้ยชน
เรียบร้อยครับ double stand
เฮ้ยย้ายเลยผมหมดสัตว์ double stand 4ใบแล้วนะ
ชิบหายแล้ว
มีใครโยกไหม
โยกเฮ้ยแต่น้อง
โยกไหม
ต้องโยกแล้ว
โยกไหม
ไม่โยกแพ้เลย
โยกไหม
แต่ว่าของผมจะไม่มีก็เหอะ
โยกไหม
ไอ้ปูอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่ยอม
โอเคไร้ผล
ไม่ยอม
อย่างไร้ผล
เจ
ไม่ยอม
กูสา
ทุกอย่างไร้ผลใช่ไหม
กูสาดอยมาแล้วนะ
ไอ้อันนั้นมีผล
มีผลต่อ
อันนั้นมีผล
ผมจะจับไอ้ปู
นี่มานี่ในมืดเหมือนกันนี่
เนี่ยผมจะจับลูซิเฟอร์
อ่ะ
ไปหา
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปเลยพี่
ครับผม
ถ้าพี่แพ้เขาชนะเลยนะ
ผมมาแล้ว
พี่ต้องวัดพลังแล้วอะไร
เกียรติ
คือการ์ด
ไปเลย
เปิดอะไรครับ
บวก230
บวก 230 803ผมไม่ต้องคิด
เป็น
830
หรอกมั้งพี่
ฮะ
ผมไม่ต้องบวกแล้วแหละพี่
เฮ้ยพี่
แล้วพี่กูมีอะไรขัดนะพี่
หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
แล้ว
ให้เขา
ซึ่งพี่ต่อจะเป็นผู้ชนะไปนะครับในรอบนี้
ครับผม4 ใบ